เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการฝึกอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายสำหรับบุคลากรภายในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายรัฐกร ทองงาม ตุลาการศาลปกครองขอนแก่น เป็นวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับกฎหมายที่ใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี